นี่ไง
โอเค อัดคลิปแล้ว
ทิมมี่
อัดคลิปแล้ว
เอาแทนจัดการเลย
เอามีมีธาตุพนมด้วยเหรอ
ธาตุพนม
เออเหมือนกันเลยตอนแรกเห็นนึกว่าศาลนึกว่าศาลพระภูมิ
มา มา
แล้วถ้าเรายืนกันอยู่ฝั่งตรงข้ามอย่างเงี้ยมันอยู่เห็นในคลิปไหม
เห็นเห็นเห็นถ้าอยู่ตรงนั้นก็จะเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยเห็น
โอ้ my god ส่องไฟขอขอไฟสปอตไลท์เยอะๆฮะ <laughs>
งานทั้งไฟปืนทั้งไฟฉายเลยครับ
โอ้ไม่นะลูก
มิสเตอร์ซีตูดฟิตมากเลยค่ะ
<laughs>
แล้วแล้วสี่คนที่เหลือก็คือมารุม ฉายไฟใส่
มัน ขอไฟไฟสปอตไลท์ <laughs>
เปิดไฟให้
เอาไม่นะ
ทิมมี่
เปิดไฟให้แล้ว
ไม่เห็นไม่เห็นอุ้มอุ้มมาเลยอะ
อุ้มกำลังอุ้มนี่ไง
นี่ไง
โอ้ตัวแม่งสไลด์อย่างเดียวเลยตัวสไลด์ไม่เห็นอุ้มอ่ะเห็นสไลด์
นี่ สไลด์ที่ไหนเราอุ้มมานี่อยาก
ไม่เห็นนี่จอนี่เห็นคือแพนสไลด์ออกมาจากตู้แล้วก็ถอยหลังสไลด์ออกมาเลยสไลด์ไม่ถึงเหี้ยอะไรเลยเออ
ผีหลอก ผีหลอก
อยากออกกล้องอยากออกกล้อง
<laughs> มากันย่อใหญ่เลย คือหน้าจอคือกำลังมองลูกอยู่ไง ก้มหน้ามองลูกอยู่
ก๊อปไฟไม่ได้เหรอเกมนี้มันก๊อปไฟไม่ได้วะ
เล็งเล็งหัว
จังจังหวะจะเศร้าก็ไม่เศร้านะ <laughs> เพราะว่าเพื่อนแบบบิ้วจังอะ
ลุมมีแต่อีพวกหน้าแดงๆลุมนะ
<laughs>
อุ๊ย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 
อ้าว ไม่มีตัวตายตัวแทนเหรอ
เดี๋ยวผมเข้าเอง
เขาเอง ได้เหรอ นี่ใคร นี่ใคร
กูยังกูยังเห็นทิมมี่อยู่ในนี้อยู่เลยเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูขอให้นัดเดียว
ไม่ได้ แล้วใครเขาแบกศพมาวะเนี่ย
เอาเอาศพมาทำไมสู
อ๋อนี่เด็กแม่งชี้หน้าเลยนะ
เห็นไง
อาจจะเป็นเงาเนียนหรือก้อนหินก็ได้มั้ง
นี่นี่เปิดก่อนได้เปรียบกูบอกเลย
เอ้า มันตัดเข้าคาสซีน
นี่
เนี่ย <laughs>
เอา
เปิดก่อนได้เปรียบอ่ะ
คือเนี่ยเข้า cutscene แล้วอะทุกคนคือแบบว่าถล่มถล่มกันอะ
ยิงปืนทำไมอ่ะโดนเด็กชี้หน้าด่าเมื่อคืนนี่คือแบบแค้นมากเลย
ใช่ไม่พอใจสัตว์
เนี่ยโคตรหลอน
ไม่ไหวละไม่ไหวละแล้วกูไม่ไหวละ
แค้นอะไรกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ชี้หน้าอีชี้หน้า
อะไรก่อนอะไรก่อน
ชี้หน้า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 
ใจเย็นนะทุกคน
เหลาแม่ง
คือถ้าปาถ้าปาไฟไปเมื่อกี้ติดไฟกันสี่คนอ่ะบอกเลย
คือให้กลัวหน่อยให้
เอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ให้กลัวหน่อยได้ไหม
อาละวาดแล้ว
ให้กลัวหน่อยได้ไหม
แปลงแปลงร่างบน
เสียงแม่งตอนตอนฉากแบบในเกมที่กินกินเพชรแบบเป็นกิฟฟี่เป็นอย่างนี้เลย
โอ้ my god โอ้ my หนีแล้วสูหนีหนีแม่
กูวิ่งแล้วอ่ะ ไหนอ่ะไหนอ่ะยิงปืนอ่ะไหนอ่ะ
เดี๋ยวซี่เดี๋ยวซี่มันไม่นิ่งแล้วกันดิ
ไหนอ่ะนัดเดียวพออ่ะ
มันไม่นิ่งดูที่มันวิ่งอย่างนี้น่ะ
อู้ชิดชิด
ระวังมันปั่น
มันปั่นแขนหรือขาวะรู้แต่ยาวมากอุ้ยอย่านะไม่ดีเลย
เนี่ยนัดเดียวเปล่าเนี่ยนัดเดียวบอกแล้วก็นัดเดียวอ่ะก็บอกแล้วก็นัดเดียวอ่ะยิงให้เด็กมันดู
เอ้า นัดเดียว เฮ้ยเฮ้ยอุ้มอุ้ม อุ้มก่อนอุ้มก่อนอุ้มพร้อมกัน
อุ้มพร้อมกัน
ไปยังไปยัง
อ่ะหนึ่งสสอง
พร้อมนะ ไม่ทันแล้ว
เอาเอาอ้า
เอ้า
<laughs> อุ้มไม่ทันเอาหายเลย
โอ้อย่าอย่ามันดูถูก
เอาเอา
ได้ไหมเนี่ย
ต้องต้องยิงออกมาต้องยิงออกมา
เอาใหม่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 เอายัง
เอา
เดียว
เอาใหม่ตีตีหน่อยตีหน่อย เอา
มิสเตอร์ซี
เอ้ยไม่เห็นอีเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มพร้อมกันเอาเดี๋ยว
เอาไม่
จะจบไม่ได้เกมวันเนี้ย
ใจเย็น
เอานะหนึ่งสองสาม อ่
ไอ้เหี้ยอุ้ม
ได้ปะ
าไม่ได้ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
บั๊กหัววันวันแม่งบั๊กเมื่อวานแม่งบั๊ก
เอายังเดี๋ยว
นั่นน่ะอุ้มได้แล้วสองคนนะเห็นไหม
สรุป
เออนี่ไงเออนี่ไงแล้วเดี๋ยวนี่ไง เอาอีกตัวนึงอีกคนนึง
ได้ปะได้ปะ
ได้ได้
เฮ้ย เฮ้ยหล่นเลย
ใครตีใครตีก่อน
ใครตีอะหล่นเลยอะ